ไหว้พระทุกวัดว่ามันต้องเป็นวันของฉันจะใกล้ไกลไม่เคยหวั่นที่ไหนพึงได้ไปหมดเป็นคนที่มูเตลูฟังอยู่ในเลือดทุกหยดตัวไหนมาแรงแม่พร้อมจดไม่เคยสลดไม่มีท้อ ดวงคนละมันจะปังห้ามไว้ยังไงแล้วก็คงไม่ฟังรางวัลที่หนึ่งเขาแบบจังๆนี่นั่งรอลุ้นได้เลย
สักการะพระนอนที่ยาวที่สุดและปิดทองที่หัวใจพระนอนแห่งเดียวในประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วกับรายการเรไรให้โชคนะคะทุกคนตอนนี้ค่ะสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่
วัดไทยโบราณ จะเป็นเครื่องตัดเพชรนะครับของที่ตั้งอยู่นั้นก็สามารถจะไปพัฒนาดูได้
ช่อง YouTube เรไร Channel เหมือนเดิมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เรไรด้วยละกันนะคะ
จะเห็นลวดลายความเป็นไทยก็จะเห็นเอกลักษณ์ความเป็น
แล้ววันนี้ค่ะรายการเรไรให้โชคอยู่กันที่จังหวัด สมุทรปราการนะคะเขาบอกว่าที่นี่มีวัดที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ไปดูกันได้นะครับชั้นที่สาม สมัย
และตอนนี้เราอยู่กันที่วัดบางพลีใหญ่กลางค่ะวัดแห่งนี้นะคะมีชื่อเสียงโด่งดังมากๆเลยนะคะ
นะครับสิ่งของอะไรนั้นบอกมาถึงเองนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรแล้วแต่นะครับถ้าคนที่เขาชอบอ่านก็จะรู้เลยว่า
จนคนทั่วไปเนี่ยเขาเรียกวัดนี้ว่าวัดพระนอนใหญ่ค่ะเนื่องจากที่วัดนี้มี
อันนี้ เป็นยุคใดสมัยใด
พระพุทธรูปนะคะปางสายญาติองค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะวัดเดิมนะคะที่นี่เขาชื่อว่า
ความหมายของพระนะครับที่สร้างไว้ เพื่ออะไรเขาจะรู้หมดนะครับ
วัดกลางค่ะเนื่องจากวัดนี้นะคะเขาตั้งอยู่ระหว่างวัดบางพลีใหญ่ในกับวัดคงคารามนั่นเองนะคะและวัดบางพลีใหญ่กลางนะคะเขาสร้างขึ้นเมื่อประมาณปีสองพันสามร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
คนที่นิยมชมชอบของเก่าๆ เชิญนะครับจะถวายสังฆทานยังมีเวลาทำได้อยู่นะครับสำหรับวันนี้นะครับ
ในวัดก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่สำคัญเยอะแยะเลยนะคะเดี๋ยววันนี้เรไลจะพาทุกคน
จะไปถวายสังฆทานที่มหาเจดีย์ก็เชิญได้
ได้เข้าไปชมสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันแล้วพระนอนกันนะคะและวัดแห่งนี้นะคะยังมีพระมหาเจดีย์ค่ะเดี๋ยวเรไลเรียกสั้นๆนะคะคือพระมหาเจดีย์วัดกลางค่ะซึ่งเป็นพระเจดีย์ที่มีขนาดใหญ่และมียอดฉัตรทองคำ
นะครับวันนี้มีพระคุณเจ้ามารำขับกัน มารับสังฆทานของท่านที่มหาเจดีย์นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสใหญ่ นะครับนอกจากจะเป็นที่ไปมาด้านทิศตะวันตกแล้ว ยัง
ภายในนั้นยังบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและยังมีรูปปั้นองค์พระนะคะไว้ให้สักการะกันอีกด้วยค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
ให้โอกาสนะครับ ที่ท่านได้ทำแล้วในวันนี้เขาให้กับผู้มีพระคุณจะเป็น ยายจะเป็นคุณย่าจะเป็นคุณตาดีในความที่ท่านมีศรัทธานะครับ
และตอนนี้ค่ะเราก็ได้อยู่จุดที่เขาเรียกว่าบูชาธูปเทียนนะคะก็แล้วแต่ศรัทธาค่ะแต่ว่าตรงนี้เขาก็จะมีติดเอาไว้ถ้าใครอยากได้ธูปได้อะไรนะคะเพราะว่าที่นี่เขามี
นะพระพระบาทชัยเสา ทำถึงแก่ ถวายพระนะครับ ตั้งโต๊ะเลยครับ
ท้าวเวสสุวรรณด้วยนะคะใครอยากจะได้ชุดบูชาแบบไหนอยากได้ธูปกลับไปด้วยอยากได้น้ำแดงนะคะเขาก็จะมีแบบนี้เลยตรงนี้ก็เป็นน้ำมันตะเกียงค่ะ
เอาขอตัวอย่างให้ เดี๋ยวจะได้แจกนะครับขอตัวอย่างด้วยนะครับ เชิญนะครับ ออกมาเลย
ก็ขวดละยี่สิบบาทค่ะเติมน้ำมันตะเกียงดีมากๆค่ะจะช่วยทำให้ชีวิตเราแบบว่า
ขอสบายครับ พอน้ำมาแจกเลยครับ เอาขอโทษนะครับ
มีแสงสว่างนำทางเราตลอดนะคะนี่ก็แนะนำเลยนะคะ
ตอนนี้นะครับเสียทายแล้วก็เลยแจกเอง
และตรงนี้ก็เป็น ดอกไม้ธูปเทียนไหว้พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะคะเดี๋ยวเรา
เราจะรับนะครับเป็นน้ำนะครับคนละหนึ่งขวด
ทำบุญก่อนแล้วกันค่ะ
ไหว้พระทุกวัดว่ามันต้องเป็นวันของฉันจะใกล้ไกลไม่เคยหวั่นที่ไหนพึงได้ไปหมดเป็นคนที่มูเตลูฟังอยู่ในเลือดทุกหยดตัวไหนมาแรงแม่พร้อมจดไม่เคยสลดไม่มีท้อ ตั้งหน้าตั้งตารอให้ฝันให้พอไม่หวั่นไหวก็สิ่งเดียวที่หิวใจคือหวังให้ ได้ถูกหวยทุกครึ่งเดือนต้นเดือนให้มีแต่คำว่ารวยรวยเหล็กในใครดังเจ้าไหนอวยอะเอาด้วยทุกครั้งอะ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 เอาดวงคนละ
พระสากยมุนีศรีสุเมธบพิตรหรือพระพุทธรูปปางสีหไสยาสน์ของวัดบางพลีใหญ่กลางแห่งนี้มีความยาว ห้าสิบสาม เมตร กว้าง เจ็ดจุดห้า เมตร สูง สิบแปด เมตร โดยมีพระเศียรทะลุเพดานโบสถ์ออกไป ได้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วเสร็จเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยพระครูพิสารวุฒิกิจ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง รูปปัจจุบัน ด้วยแรงบันดาลใจในการสร้างพระนอน ท่านเล่าว่า จากประสบการณ์ที่อยู่ในสมณเพศ ได้เดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ จึงเกิดความคิดที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เพื่อเป็นการสร้างกุศล และให้ประชาชนมาทำบุญที่วัดกันมากๆ เหมือนกับวัดอื่นๆที่เคยพบเห็น พระนอนดังกล่าวนี้ภายในห้องมีห้องปฏิบัติกรรมฐาน มีภาพเขียนเรื่องราวเทวดานรก และเรือสำเภาหน้าวัดด้านริมคลองสำโรง และมีอวัยวะภายในโดยเฉพาะหัวใจ จะบรรจุด้วยเพชรนิลจินดา น้ำพันจันทร์ และทองคำ ดันสื่อความหมายถึงความแข็งแกร่งและศักดิ์สิทธิ์ เพื่อประชาชนที่มาปิดทองที่หัวใจพระนอน จะเปรียบเสมือนว่าปิดทองหัวใจพระพุทธเจ้า
ว้าวมากทุกคน ดูตรงนี้ดิ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าฐานนะที่เขาบริจาคอ่ะ แล้วก็จะมีชื่อติดอยู่แบบว่าเยอะมากๆแบบถี่มากเลยค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ วัดนี้ก็ไม่ธรรมดาเลยค่ะ ทุกคนได้กล่าวขานกันว่าวัดกลางนะคะ เป็นวัดที่มีพระนอนปางพุทธไสยาสน์ที่ใหญ่แล้วก็ยาวมากๆนะคะ และที่สำคัญเลยคือแบบว่าจุดไฮไลท์เลยอ่ะคือหัวใจพระนอนอ่ะ ไม่มีนะที่เดียวในโลกนะคะ ไม่ได้ที่เดียวในโลกต้องบอกว่าที่เดียวในประเทศไทยที่จะแบบปิดทองหัวใจของพระได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตรงไหนเขาให้ขึ้นไป ยาวมาก นี่ไงทางไปปิดทองหัวใจพระนอน ระหว่างทางผมก็จะมีแบบให้เราใส่บาตรเหรียญเอ่ยนะคะ และแล้วเราก็ถึงนะคะจุดไฮไลท์เลยค่ะนี่ก็คือทางไปปิดทองหัวใจพระนอนนั่นเอง จริงๆตอนแรกหลายๆคิดว่าจะมีบันไดเดินขึ้นไปแต่จริงๆแล้วเขาเป็นแบบเหมือนทางลงลงไปด้านใต้ก่อนแล้วก็ค่อยขึ้นไปนะคะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ นี่เขาห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามานะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้หกเลอะเทอะได้นะคะ และตอนนี้ก็คิดว่าด้านในคงจะคนเยอะมากๆนะคะ ตอนนี้ ชั้นสี่ค่ะ แอนเดนรถสวนทางมาเลยค่ะทุกคน ชั้นนี้มีเขาเรียกว่าภาพวาดภาพวาดอุ้ยสวยมากเอาจริงๆดูโอ้ทำให้เรารู้สึกว่าแล้วติดแอร์ด้วยค่ะทุกคนไม่ร้อนค่ะใครที่มาเที่ยวนะคะที่วัดนี้นะคะบอกเลยว่าตอนแรกคิดว่าขึ้นมาก็จะอบแน่ๆเลยไม่อบตอนนี้ร้อนมากแล้วก็จะมีรูปภาพนะคะติดไว้ผนังกำแพงแล้วก็เสานะคะก็เรียกได้ว่าเป็นประติมากรรมการแบบเขาเรียกภาพวาดน่าจะเป็นภาพวาดที่วาดขึ้นเองโดยแบบสถาปนิกสถาปัตยกรรมเลยค่ะอันนี้วาดขึ้นแบบวาดขึ้นเองไม่ได้เป็นภาพที่มาแปะนะคะวาดลงบนผนังเลยค่ะหูฝีมือคนไทยนี่สุดยอดมากๆนะคะเขียนก็เขียนแบบเขียนติดเสาเลยค่ะไม่มีไม่มีพลาสติกใดๆหรือไม่มีกรอบใดๆที่มาแปะเลยนี่นะคะคือแบบ เขาก็จะมีคำคมมีเขาเรียกว่าอะไรนะคะคติธรรมะสอนใจเอ่ยนะคะแล้วก็เนี่ยเห็นไหมยาเห็นแก่การหลับนอนยาอันนู้นอันนี้นะคะแล้วก็มีใครที่บริจาคมาก็เขียนลงไปบนผนังเลยแบบนี้นะคะนี่เขาจะมีคำสอนพระพุทธศาสนาต่างๆแต่จริงๆแล้วอันนี้ก็เหมือนโบสถ์นะเขาทำดีมากเลยอะแล้วก็ไม่ร้อนเลยอะอยากรู้ ว่าจะเดินวนไปได้ไหมเพราะว่าส่วนนี้อ้าวตันค่ะเพราะว่าส่วนนี้จะเป็นส่วนของเท้า และเราก็กำลังจะขึ้นไปชั้นที่สองกันค่ะทุกคน แต่บอกเลยว่าสบายมากค่ะเพราะว่าเขามีแอร์ทุกชั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราอยู่ในนี้ได้สบาย แต่ว่าวันนี้คนจะเยอะนิดหนึ่งนะคะ อาจจะมีรถติดบ้างค่ะ เย็นทุกชั้นเย็นทุกชั้นชั้นนี้ก็มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ค่ะนี่เราแอบแอบมาไหว้ก่อน เพราะว่าคนเยอะมากต่อแถวนะคะอาจจะเริ่มขึ้นมาแบบชั้นบนๆก็จะต้องระวังหัวนิดนึงนะคะ นี่คือชั้นที่สองค่ะและช่วงนี้ค่ะคือช่วงทริคดีๆกับเรไลนะคะบอกเลยว่าทริคนี้ค่ะเป็นสิ่งที่ทุกคนควรที่จะรู้มากๆเลยนะคะเอาจริงๆแล้วเวลาไปไหว้พระในสถานที่ต่างๆเนี่ยเรไลเองก็อาจจะยังไม่ค่อยทราบดีด้วยซ้ำว่าจุดไหนที่เราควรจะขอหรือว่าไหว้แล้วก็สำคัญนะคะแต่จริงๆแล้วน่าจะสำคัญทุกจุดแต่ว่าเดี๋ยวเรไลจะมาบอกความหมายของแต่ละจุดให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะช่วงทริคดีๆกับเรไลนะคะวันนี้ค่ะบอกเลยว่าใครที่ชอบไปปิดทองพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะคะเราเริ่มที่เศียรพระหรือว่าศีรษะของพระก่อนเลยนะคะเชื่อว่าถ้าหากปิดทองในจุดนี้นะคะจะช่วยเสริมสติปัญญาค่ะแล้วก็ช่วยในเรื่องความจำดีนะคะแล้วก็ส่วนถัดไปเลยนั่นคือใบหน้านะคะเรียกได้ว่า พระพักตร์ใช่ไหมคะใบหน้าคือพระพักตร์นะคะก็ช่วยในการประสบความสำเร็จหน้าที่การงานนะคะแล้วก็ส่วนอุระนะคะก็คือช่วงนี้เลยนะคะหน้าอกนะคะก็จะช่วยในเรื่องของ การแบบดูมีสง่าราศีนะคะเป็นที่รักของคนอื่นนะคะแล้วก็ต่อมาอีกส่วนหนึ่งค่ะก็คือพระอุทรพระอุทรหรือว่า ท้องนั่นเองนะคะเขาก็จะเชื่อกันว่าใครที่ปิดทองในช่วงท้องก็จะช่วยให้แบบร่ำรวยมีกินมีใช้อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ใครที่จะปิดในส่วนของพระหัตถ์นั่นก็คือมือนะคะก็จะช่วยในเรื่องการเสริมอำนาจบารมีมีผู้คนยำเกรงนะคะและส่วนต่อมานั่นก็คือพระบาทหรือว่าเท้านั่นเองนะคะก็จะช่วยในเรื่องความมั่งคั่งสมบูรณ์ไปที่ไหนก็จะไม่ลำบากนะคะแล้วก็ช่วยส่งเสริมอาชีพการงานให้มั่นคงนะคะและในส่วนสุดท้ายค่ะที่คนนิยมปิดทองกันมากที่สุดนั่นคือปิดทองหลังพระนั่นเองนะคะส่วนองค์หลังพระพุทธรูปค่ะเชื่อกันว่าจะช่วยเสริมเรื่องสง่าราศีค่ะแล้วก็ช่วยในแบบเขาเรียกว่า ก็รู้กันอยู่ว่าปิดทองหลังพระทุกคนก็จะแบบว่าการทำความดีอะไรต่างๆบางทีก็ไม่ต้องให้ใครรับรู้อะไรประมาณนี้นะคะเขาก็จะมีสุภาษิตต่างๆนานานะคะแต่จริงๆแล้วสำหรับเรไรคิดว่าจะปิดส่วนไหนก็เป็นเรื่องที่ดีทั้งหมดละค่ะและในวันนี้นะคะพาทุกคนมาปิดทองกันแล้วค่ะเรไรก็ มีทริคดีๆอีกอย่างหนึ่งคือวันนี้เรไรมาอยู่ที่วัดบางพลีใหญ่กลางนั่นเองนะคะเรียกได้ว่ามีหัวใจของพระพระนี่คือพระปางพระพุทธไสยญาตินะคะเป็นพระนอนองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกวันนี้เราไปปิดทองหัวใจพระกันเลยดีกว่าค่ะไป ไปกันเลยค่ะทุกคนระวังหัวนะคะ เดินขึ้นบันไดกัน คนเยอะค่ะคนก็จะผลัดเปลี่ยนกันมาเรื่อยๆนะคะ และนี่นะคะก็คือจุดไฮไลท์ของวัดบางพลีใหญ่กลางนะคะ วัดพระนอนที่ใหญ่ที่สุดเลยค่ะตรงนี้คือหัวใจที่เลไลได้บอกไว้นะคะเดี๋ยวเรามาขอพรไปพร้อมๆกันนะคะ เขาบอกว่าช่วยในเรื่องด้านสุขภาพใครที่ มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะให้มาวัดนี้เลไลเห็นมีแบบคนแก่อะไรแบบนี้นะคะเขาก็คลานขึ้นมาเขาก็คลานนะคะคือบอกได้เลยว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆใครที่มีแบบว่าปัญหาเรื่องสุขภาพอยู่อยากให้มาวัดนี้นะคะลองมาขอพรกันดูนะคะ เขาจะมีท้องให้แบบนี้ด้วย เราปิดหนึ่งอันก็พอนะคะทองเรียบร้อยแล้วขอด้านสุขภาพนะคะ ไปเจอกันข้างล่างค่ะ และช่วงนี้ค่ะช่วงที่ทุกคนรอคอยอยู่พลาดไม่ได้เลยนั่นคือช่วงของฝากรายการเรไรให้โชคนั่นเองนะคะและตอนนี้นะคะมาอธิษฐานไปพร้อมๆกันดีกว่าค่ะเรียกได้ว่าเรานั่งอยู่องค์หน้าพระนอนเลยนะคะเดี๋ยวเราจะเสี่ยง ซี เอ็ม ซี เรไรให้โชคกันมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้โชคใหญ่เหมือนพระนอนองค์ใหญ่ที่อยู่ด้านหลังของเราหรือเปล่านะคะสาธุ และแล้วเลขที่ได้ก็คือ เลขสองค่ะสองแล้วนะเดี๋ยวไปอีกหนึ่งเลขแล้วกันนะคะทุกคนอธิษฐานไปพร้อมกันนะคะ หนึ่งเลข มาเลย ว้าวสองเจ็ด สองเจ็ด เดี๋ยวเรามาดูเลขรวมกันนะคะ แล้ววันนี้ค่ะของฝากจากรายการเรไรให้โชคนั่นก็คือเลขสองเจ็ด เจ็ดสองสลับกันเอาเองนะคะก็วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตามกันมาตลอดจนจบรายการของเรานะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะเดี๋ยวมาติดตามกันว่า อี พี หน้าเรไรจะพาทุกคนไปวัดไหนและไปจังหวัดอะไรนะคะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรไรในทุกๆช่องทางด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะแล้ววันนี้เชื่อว่าทุกคนได้รับพลังบุญไปเหมือนเหมือนกับที่เรไรได้รับนะคะขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยแล้วก็สมหวังสมความปรารถนาโชคดีทุกอย่างเลยค่ะเจอกันใหม่ อี พี หน้าวันนี้รายการจบลงแล้วสวัสดีทุกคนเลยค่ะ
ไหว้พระทุกวัดว่ามันต้องเป็นวันของฉันจะใกล้ไกลไม่เคยวันที่ไหนพึงได้ไปหมดเป็นคนที่มูเตลูฟังอยู่ในเลือดทุกหยดตัวไหนมาแรงแม่พร้อมจดไม่เคยสลดไม่มีท้อ ดวงคนละมันจะปังห้ามไว้ยังไงแล้วก็คงไม่ฟังรางวัลที่หนึ่งเขาแบบจังๆนี่นั่งรอลุ้นได้เลยดวงคนละมันจะเฮงไม่ต้องกุมต้องเกรงแค่นั่งเฉยๆเตรียมไปขึ้นเงินได้เลยเศรษฐีไม่ปรากฏตัว